สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นครนายกนะครับ ผมเปา iHAVECPU กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก่อนไปรามอินทราเราก็จะมาคุยกันที่สาขาที่นครนายกก่อนแล้วกัน อย่างที่อย่างที่บอกนะครับ iHAVECPU มี สอง สาขา สาขาในกรุงเทพก็คือรามอินทราใครอยากเข้าไปจัดสเปค มีเหมือนนครนายกทุกอย่างนะครับ หรือว่าใคร อยากจะมานครนายกมาที่โกดังมาที่อะไรอย่างเงี้ยได้ หรือว่าใคร อยู่ต่างจังหวัดอยู่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนสุราษฎร์เหนือใต้ออกตกกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์ลพบุรีสระบุรีพวกนี้ ถ้า ไม่อยากเข้ามาขี้เกียจเดินทางอากาศมันร้อนนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งผ่าน inbox ใน Facebook ได้เลย เลือกเครื่องที่ตัวเองชอบนะครับ ในที่ผมไลฟ์นี้ก็ได้ หรือว่าเครื่องที่เป็น the best of iHAVECPU ก็ได้ หรือว่าจะให้แอดมินจัดให้ก็ได้ แล้วแต่พิมพ์เข้าไปในช่อง Facebook ในแฟนเพจนะครับใน inbox Facebook ที่ดูที่ผมไลฟ์สดอยู่ตรงนี้แหละ หรือว่าทาง ไลน์ อย่างนี้ก็ได้ ก็คือทักไปได้เลยพี่ครับ ผมอยากประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งพี่ครับ ผมอยากได้การ์ดจอสักตัวหนึ่งพี่ครับ ผมอยากได้ gaming gear สักตัวหนึ่งพี่ครับ ผมอยากได้อะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์สักตัวหนึ่งก็สามารถสั่งได้ สั่งในเว็บได้ตามปกติ สั่งใน Lazada Shopee ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU โอนเต็มลด สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แนะนำให้โอนเต็มราคาจะดีที่สุด สั่งซื้อ Shopee กับ Hub Lazada ได้ไหมคำตอบคือได้ แต่ราคาอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าลูกค้ามีโค้ดคูปองโอเค แต่ต้องการผ่อนผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน หก เดือน สิบ เดือน ก็ว่ากันไป ก็สามารถที่จะผ่อนผ่าน Shopee ผ่อนผ่าน Lazada ได้ บัตรเครดิตที่ iHAVE รับรูดได้นะครับ ตามปกตินั่นเองนะครับ ผ่อนได้กสิกรกับกรุงเทพถ้าเป็นสาขาที่รามอินทราแต่ว่าดอกเบี้ยจะสูงนิดนึง แนะนำให้ รูดเต็มโอนเต็มอะไรอย่างนี้จะดีกว่านะครับโอนโอนเต็มยังไงก็ได้รับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ห้าหมื่น ได้รับได้รับส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย อยู่แล้วแล้วกันนะครับ ผมฝาก iHAVECPU ด้วยเนาะอย่างวันนี้ผมจัดส่งตามปกตินะครับ เครื่องเล็กๆ เครื่องน้อยๆการ์ดจงการ์ดจออะไรส่งไปให้หมดกองนั้นกองนี้ Lazada Shopee เครื่องที่ส่งตามปกติก็จะไปอยู่ทางนู้นหมดเลย แล้ววันนี้ก็เตรียมประกอบอีกตามปกติ Corsair สี่พัน เอ็กซ์ ใครอยากได้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับตัว Corsair สี่พัน เอ็กซ์ อาร์ จี บี นะครับ ตัวที่สวยที่สุดของ Corsair คือรวมพัดลม เอส พี หนึ่งสองศูนย์ ของ Corsair เนี่ยสามตัวเข้าด้วยกัน และข้างหน้าเป็นกระจก Tempered Glass หรือว่าใครงบเยอะงบน้อย อยากไม่อยากได้ Corsair สี่พัน เอ็กซ์ อยากได้ Corsair สี่พัน ดี Airflow สี่พัน ดี ปกติ ก็สามารถที่จะทำได้ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน อุ้ยเย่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 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน วันนี้มีเครื่องน่าจะหนักข้ออยู่ฮะ และน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ วันนี้เอาดูเป็น reference ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ อย่างพวกเครื่องพวกนี้ไม่มีในเว็บ ลูกค้าบอกแค่เพียงว่าอยากให้เครื่องเจ้าเครื่องนี้ออกมา เป็นยังไงราคาคุมไว้งบเท่าไหร่ อยากได้ ซี พี ยู อะไร เครื่องเป็นโทนอะไร เอา อาร์ จี บี ไหม เอา แรม อะไร เอาชุดน้ำอะไร เอาเคสอะไร เอา power อะไร ทุกอย่างสามารถที่จะ customize แทนได้หมดนะครับ อย่างที่อธิบายไป ซี พี ยู มีเป็นสิบรุ่น เมนบอร์ดมีเป็นสิบรุ่น การ์ดจอมีเป็นสิบรุ่น แรมมีเป็นสิบรุ่น ทุกอย่างมีเป็นสิบรุ่นทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเนี่ย มันจะแทบไม่เหมือนกันสักเครื่องเลย อย่างน้อยต้องมีอะไรอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีผู้ช่วย มันต้องมีคนคอยให้คำแนะนำ ดังนั้นเนี่ย แอดมินรอตอบอยู่นะครับ อย่างนี้เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ไม่มีในเว็บไซต์ iHAVE แต่ว่าสามารถที่จะ customize สั่งเพิ่มเติมได้แสนสี่เครื่องนี้แสนสี่ประกอบที่นครนายกเสร็จเรียบร้อยเตรียมจัดส่งนะครับ เตรียมจัดส่งนี่ประมาณนี้อ่ะ แสนสี่ครับ เครื่องที่แรงที่สุดของวันนี้เลย Ryzen เก้า ครับ นี่ AMD Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนี้ สิบหก core สามสิบสอง thread ฮะ สี่จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ Turbo ตรงนี้นะครับ แรงที่สุดแล้วแรงที่สุดแล้ว สิบหก core สามสิบสอง thread ตัวท็อปสุดเลย เผลอๆ จี้ตูด Threadripper สามเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ อีกต่างหากนะครับ นี่สำหรับ ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เมนบอร์ดเป็นอยู่ในตระกูล ASUS อาร์ โอ จี ฮะ ASUS อาร์ โอ จี Strix บี ห้าห้าศูนย์ เอฟ Gaming Wi-Fi ก็คือเป็นเป็นชิปเซตตัว บี ห้าสิบ ที่น่าจะรุ่นใหญ่ที่สุดครับ เป็น บี ห้าสิบ เอฟ Gaming มี Wi-Fi ด้วยนั่นเองมี Wi-Fi ด้วยนะครับ นี่สังเกตดูพอร์ตข้างหลัง นี่ พอร์ตข้างหลังเขาจะมี Wi-Fi อยู่นะครับ มี Wi-Fi อาร์ โอ จี โลโก้ Type ทรง Type C มีหมดนะครับ บางคนบอก โอ้โห iHAVE เก็บสายเป็นยังไงฮะ อ่ะ ให้ดูสักหน่อยครับ อ่ะ เท่าที่ได้นะครับ พยายามเก็บให้เรียบร้อยที่สุดแล้วทุกอย่างรีดจนแบบตึงไปหมดแล้วฮะ อันนี้รีดเป็นเตารีดเลยฮะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเครื่องนี้มันมีชุดน้ำ Kraken เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม เนี่ยพัดลม สาม ตัว ดังนั้นการ wiring สายมันจะเยอะนิดหนึ่ง มันจะยากนิดหนึ่งนะครับ รวมถึงพวกการ์ดจงการ์ดจออะไรอย่างงี้ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์อีก ทำให้การเก็บสายทำได้ดีที่สุดเท่านี้ แต่ว่าเครื่องทุกเครื่องนะครับ ก็พยายามที่จะเก็บสายให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะใครได้ได้เครื่องไปก็ลองไปแกะเครื่องฝาหลังตัวเองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับแรมโอ้แรมเป็นตัวใหม่ด้วยฮะ แรมเป็นตัวใหม่ด้วย ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ จับกับ บี ห้าสิบ Strix F Gaming Wi-Fi แรมเป็นตัวใหม่ขนาด หกสิบสี่ กิก ตัวนี้คือตัวที่จะมาแทน Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro ตัวเก่า คือ Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล คือตัว เอส แอล ย่อจาก Slide Lower ก็คือ Heatsink ตัวตัวความสูงของแรมจะเตี้ยลงกว่าเดิม สี่มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ความจุทั้งหมด หกสิบสี่ กิกครับ แถวละ สิบหก กิก สองแถว สามสิบสอง กิกมา สามพันสองร้อยเมกะเฮิรตซ์ผมใช้ สอง กล่องใส่เต็มนะครับ ไฟรุ่นใหม่สวยกว่าเดิม แรมอ้วนกว่าเดิม เตี้ยกว่าเดิม สี่มิลลิเมตร สี่มิลลิเมตรอาจจะดูค่อนข้างที่จะมัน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 จะแบบ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ว่า มันมีผลต่อ heat sink ถ้าเป็น sink ลมที่ใหญ่มากๆ มันจะบัง แต่อย่างนี้ก็สวยนะครับ อ่ะ ชุดน้ำน่าสนใจเหมือนกันฮะ เป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที Kraken เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม ดีที่สุดในตระกูล X เอ็กซ์ ห้าสิบสาม เอ็กซ์ หกสิบสาม เอ็กซ์ ห้าสิบสาม คือ สองร้อยสี่สิบ มม เอ็กซ์ หกสิบสาม คือ สองร้อยแปดสิบ มม แต่นี่คือ เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม ครับ สามร้อยหกสิบ มม หม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม พัดลม สาม ตัว แล้ว เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันเย็นมันหรู เสียอย่างเดียวมันไม่มี อาร์ จี บี เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบ อาร์ จี บี ชอบแบบเรียบๆ อย่างนี้ สามารถที่จะ config ผ่านโปรแกรมของ เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ได้นะครับ นี่ มีไฟโลโก้ตรงนี้หมุนได้นะครับ สายถักสวยงามหม้อน้ำสวย กดลาย เอ็น แซด เอ็กซ์ ที หม้อน้ำพัดลม สาม ตัว ระบายความร้อนนะครับ เคสเป็นตัว Corsair สี่พัน ดี ตัว Airflow นี่อากาศจะดูดเข้าผ่านทางนี้ ไหลผ่านเข้ามาทางนี้นะครับ เคส สี่พัน ดี Airflow สามารถถอดออกได้ นี่ อ่า มีกันฝุ่นให้ด้วย นี่เราจะเห็นพัดลมของหม้อน้ำ หนึ่ง สอง สาม สาม ตัวนะครับ ใช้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  เอาใหม่เอาใหม่นะ ใช้ใช้ไปแล้วมันมีฝุ่นไอ้เหี้ยเมื่อกี้ปืนกลเลยสัตว์รัวเลยสเปรย์เลยเมื่อกี้ ใช้ใช้ไปแล้วมันมีฝุ่นเนี่ย สามารถที่จะแกะออกมาเป่าทำความสะอาดได้ โอ้ใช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 ้ไอ้เหี้ยรัวเลยฮะ อันนี้ก็เป็น Air Flow ก็คืออากาศสามารถไหลเข้าไปสู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ก็กดกลับเข้าไป แก๊กเข้าไป อ่า นี่คือ สี่พัน ดี Airflow ฮะ ใครอยากได้รุ่นใหญ่กว่านี้คือ ห้าพัน ดี Airflow ก็สามารถที่จะ สั่งได้ คราวนี้ไปดูการ์ดจอกันครับ การ์ดจอเป็นตัว Zotac เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมมีปัญหาการใส่ใส่ได้แล้วครับแป๊บนึงนะครับอุ้ยเหี้ยจะทิ่มหน้านะครับ อ่ะ ใส่ได้แล้วฮะ นี่ การ์ดจอเป็นตัว Zotac Gaming GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สาม ศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว Trinity คือ สาม พัดลม และเป็นตัว โอ ซี Edition คือตัวที่แรงกว่าปกติมีการ โอ ซี จากโรงงานให้เรียบร้อย รวมถึงเป็นตัว White Edition เป็นสีขาวอย่างนี้เข้ากับเคสได้เป็นอย่างดี นะครับ นี่ Zotac นะครับ ลูกค้าชื่ออะไรเนี่ย คุณคำนึงฮะ ถ้าดูอยู่ฮะ นี่คือเครื่องของลูกค้าเลยฮะ มีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้สวยงามนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวไฟ อาร์ จี บี แรมขาว เคสขาว การ์ดจอขาว บอร์ดดำ ชุดน้ำดำก็เป็นขาวตัดดำนั่นเอง นี่คือการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ โอ้ย น่าจะ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ power supply ฮะ ที่จะจ่ายไฟให้กับตัวนี้ก็ยังเป็น Corsair Corsair อาร์ เอ็ม Series ครับ ในตระกูล อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ ฮะ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ฮะ ข้ามไปเลย ที่จริงแล้วมันมี อาร์ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์ แต่ว่าราคามันต่างกันไม่กี่ร้อย แนะนำให้ลูกค้าเพิ่มสัก สี่ห้าร้อย อัปเกรดเป็น แปดห้าศูนย์ ก็เผื่อๆไว้ ร้อย วัตต์นะครับ ก็จ่ายไฟได้อย่างเพียงพอ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ตรงนี้จบนะครับ ใส่สายถักสีขาวให้หมด ยี่สิบสี่ pin แปด pin สอง ช่อง มีหวี กันให้มันพันๆกัน มี แปด pin บวก สี่ pin ของ ซี พี ยู ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือใส่สายถักให้ ถ้าลูกค้า request สายถักก็สามารถที่จะใส่ได้ แล้ว Hard Disk Drive ที่เป็น secondary เนี่ย Hard Disk Drive ปกติ สอง เท สอง เท แล้วตัว Primary Storage ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ตัวนี้เป็นตัวที่แรงที่สุดในตอนนี้ของ Samsung คือ Samsung ตัว เก้าแปดศูนย์ Pro นะครับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เรียบร้อย Read Write เจ็ดพัน เมกนะครับ ขนาด หนึ่ง เทเพิ่งออกมา ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ที่แรงที่สุดในตลาดจะมีอยู่ สอง ยี่ห้อ คือ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอส แปดห้าศูนย์ กับ Samsung เก้าแปดศูนย์ เลือกเอา ผมว่า Samsung น่าจะถูกกว่านิดหน่อย แต่ถ้าใครเชื่อมั่นใน ดับเบิลยู ดี ก็สามารถที่จะใช้ ดับเบิลยู ดี ได้ Read Write เท่ากันที่ เจ็ดพัน เมกครับ ผมว่าใช้งานจริงๆไม่ต่างกัน แล้วแต่คนชอบ จบไปเลย เครื่องนี้เรียบร้อย แสนสี่นะครับ Corsair สี่พัน ดี ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ RAM หกสิบสี่ กิก บี ห้าห้าศูนย์ บี ห้าห้าศูนย์ F Gaming Wi-Fi สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว Trinity โอ ซี Edition White Edition Corsair อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Go นะครับ Kraken เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม ชุดน้ำ จบเรียบร้อยฮะ เครื่องนี้สวยงาม คราวนี้ถ้าเรามาดูเครื่องที่มันแบบย่อมเยาวกว่าเดิมบ้าง มันจะโอ้ไม่ย่อมเยาวเท่าไหร่วะเครื่องนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูสเปคก่อนครับ ห้าพัน หมื่นหนึ่ง หกหมื่น นะครับ หกหมื่น ย่อมเยาวกว่าเดิม ก็ได้นะครับ อันนี้จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี สักชิ้นส่วน นะครับ ลูกค้าเลือกมาคือไม่เอาไฟ อาร์ จี บี สักชิ้นส่วนครับ คุณ คุณปนุชปนุวัฒน์ครับขออนุญาตเอ่ยเอ่ยนามฮะ เครื่องนี้จบเรียบร้อยฮะ เป็นเคส Corsair สี่พัน ดี เหมือนกัน Airflow เหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นสีขาว เมื่อกี้เป็นสีขาวอันนี้เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเลือกได้อยากได้ขาวอยากได้ดำอันนี้ข้างในไม่มี อาร์ จี บี ฮะ ของใหม่ทั้งหมดเช่นกัน ไปดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อป AMD Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ สิบสอง Core ยี่สิบสี่ Thread นะครับ ตัวตัวท็อปจะเป็น ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก Core สามสิบสอง ตัวนี้จะ สิบสอง Core ยี่สิบสี่ สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ Turbo นั่นเอง ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ตรงนี้ไม่มี heatsink ฮะ ไม่มี heatsink เข้ามา แต่ว่าแทนที่ด้วยตัว Arctic Liquid Freezer ทู สองสี่ศูนย์ ประกันโดย Ultratech ฮะ Thermal Thermal Pad เป็น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ฮะ ให้ซิลิโคนเป็น เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ด้วยนะครับสอง year ประกัน สอง ปี หม้อน้ำอย่างใหญ่ หม้อน้ำหนากว่าชาวบ้านชาวช่องครับ ตรงนี้ให้ดู หม้อน้ำหนากว่าชาวบ้านชาวช่องเขา มีพัดลม สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีบล็อกของตัว Arctic ตรงนี้ ซ่อนสายไฟไว้กับซ่อนสายไฟของพัดลม สอง ตัวเนี่ยไว้กับ สายถักตรงนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะลดการเสียบสาย เพราะว่ามันจะเสียบอันเดียวที่ปั๊มแล้วก็จบ อันนี้มีพัดลมเล็กๆด้วยนะครับ ใส่ใจพัดลมเล็กๆ ตรงนี้ว่ามันจะปั่นไปตรงนี้ปุ๊บมันจะเกิดลมที่ออกมาตรงนี้ตรงนี้ช่วยอะไรฮะ ช่วยระบายความร้อนภาคจ่ายไฟของตัวเมนบอร์ดทั้งหมดเลย อย่างนี้เป็นเมนบอร์ดตัว Gigabyte เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู ดี นะครับ สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เฟส ภาคจ่ายไฟ ดังนั้นเนี่ย แน่นอนฮะเวลา ซี พี ยู ทำงานภาคจ่ายไฟก็ต้องร้อนตามไปด้วย Heatsink Heatsink ของภาคจ่ายไฟอาจจะเอาไม่อยู่ก็จะมีพัดลมคอยระบายความร้อนให้นะครับแรม สามสิบสอง กิกครับจาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด นี่เลยฮะสี่แถว ตรงนี้ แปด สี่ สามสิบสอง กิกตรงนี้ สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอเป็นรุ่นยอดฮิตอย่าง Zotac GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ สองศูนย์หกศูนย์ แรม หก กิก ใครคิดว่าการ์ดจอที่เพียงพอต่อการเล่นเกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ Full เอช ดี ผมมองผมมองว่า สองศูนย์หกศูนย์ น่าจะโอเคในขณะที่ราคา สามพัน ซีรีส์มันอาจจะสูงเกินไปจนเกินใครบางคน อย่างเครื่องนี้ เจ็ดหมื่น ซื้อได้ สามศูนย์แปดศูนย์ ได้ใบเดียว แต่ว่าอันนี้ เจ็ดหมื่น ได้ทั้งเครื่อง อาจจะลดสเปคการ์ดจอมาหน่อยฮะ แต่ได้ที่เหลือทั้งหมดเลย ก็ถือว่าโอเค Power Supply Antec วี พี เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus เอส เอส ดี สองร้อยแปดสิบ กิกก็จบกันไปฮะ เรียบร้อย ปึ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ เรียบๆ ไม่มีไฟ Arctic Liquid Freezer ทู โอ้โห ชื่อยากมาก Arctic Liquid Freezer ทู สองสี่ศูนย์ ตัวเนี้ย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ฮะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น อย่างวันนี้ไปสองเครื่องเลย เครื่องนี้ก็เช่นกัน เครื่องนี้จะคล้ายๆกันฮะ เครื่องนี้จะคล้ายๆกัน ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆนะครับ ไม่เอาการ์ดจอ สี่หมื่น กลางดิ สี่หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้ ไม่เอาการ์ดจอ เคสเป็นตัว Antec เอ็น เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ เอ็น เอ็กซ์ หกร้อย ไม่มีไฟเหมือนกัน มีไฟแค่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆ ของใหม่ทั้งหมดเช่นกัน Copy สเปคกันมาเลยครับ Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ครับ เหมือนเดิม เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู ดี จาก Gigabyte เหมือนเดิม RAM เป็นของ Hikvision ตัว UDIMM นะครับ ยู สิบ นั่นเองขนาด สามสิบสอง กิกครับ ตัวนี้แถวละ แปด กิก สี่ แถว Heatsink อลูมิเนียมสวยงามตรงนี้เป็น silver การ์ดจอไม่เอาลูกค้าไปใส่เอง แต่ว่าผมเองก็เผื่อว่าลูกค้ากรณีลูกค้ามีการ์ดจอก็เอาไปใส่ยัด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 ก็จบเข้าไปนะครับ ชุดน้ำผมบอกไปแล้วคือ Arctic Liquid Freezer ทู สองสี่ศูนย์ ฮะ Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ครับ เอฟ เอส พี Hydro K เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Bronze อย่างที่อธิบายไป มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทุกคนลืม แต่ว่ามันก็ใช้ได้ดีเลย M dot ทู NVMe ครับ ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ครับ ขนาด หนึ่ง เท Hard Disk Drive หนึ่ง เท นะครับ ก็สามารถที่จะเอาเครื่องนี้เป็น reference แล้วก็แคปเข้าไปสั่งกับแอดมินได้เลยนะครับ อ่าสองเครื่องนี้ปิดท้ายด้วยเครื่องสุดท้ายนะครับ เครื่องสุดท้ายยังเป็นตัวแป๊บนึงนะ ผมขอดูลูกค้าก่อนนะ ห้าหมื่น ปลายปลาย ห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นแปด ประมาณนี้คุณอนุศักดิ์ครับ ห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นแปด ซึนามิ ตัว Protector Goliath สีขาวนั่นเองนะครับ ของใหม่ทั้งหมดเช่นกัน วันนี้เอามาให้ดูคือของใหม่ทั้งหมดหมดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เครื่องนี้คือของใหม่ทั้งหมดหมดเลย ไอ เจ็ด สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ ไอ เจ็ด สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ตัวนี้ ห้าจุดสาม แปด core สิบหก thread อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มี heatsink ไม่ต้องห่วงครับ heatsink อันใหญ่เลยกับ ไอ ดี Cooling เอส อี สองศูนย์เจ็ด Black นี่คือ heatsink ที่บังบอร์ดทั้งหมดและบังแรมไปเยอะพอสมควรฮะ กับ heatsink ตัว ไอ ดี Cooling เอส อี สองศูนย์เจ็ด Black ตัวนี้เป็น heatsink ที่เย็นที่สุดรุ่นที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดของ ไอ ดี Cooling นะครับสำหรับ เอส อี สองศูนย์เจ็ด พัดลม สอง ตัวนะเห็นอย่างนี้ ตรงนี้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม หนึ่ง ตัวนอก หนึ่ง ตัวในอย่างนี้ เมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ แซด สี่เก้าศูนย์ เอ Pro รับกับ สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ได้เป็นอย่างดี แรม สิบหก กิกครับ จาก Klevv Bolt X ฮะ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ใส่ สอง ตัว Dual Channel ไม่มีไฟ อาร์ จี บี เครื่องนี้ก็ไม่มีไฟ อาร์ จี บี การ์ดจอเป็น Galax GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ สิบสอง กิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต One Click โอ ซี ด้วยนะครับ NVMe เป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก Hard Disk Drive หนึ่ง T Power Supply เป็น Antec วี พี เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus ที่จริงแล้ว สามศูนย์หกศูนย์ มันกินไฟแค่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ก็เหลือแหล่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี Hard Disk Drive หนึ่ง เทราไบต์จบ อย่างนี้คือ sink ลม sink ลมชุดน้ำชุดน้ำชุดน้ำ เครื่องนี้น่าจะโหดที่สุดของวันนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปคไหนงบเท่าไหร่อะไรยังไง I have สามารถทำได้หมดนะครับ ลูกค้าจะเอา Ryzen สามพันสองร้อย จี เป็นการ์ดจอเป็น Vega อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าลูกค้า อยากได้นู่นอยากได้นี่ที่มันโหดๆหนักๆ เครื่องแสนสองแสนก็ได้นะครับ สุดท้ายลูกค้าเป็นคนตัดสินใจว่าตัวเองนั้นมีงบเท่าไหร่เอาไปทำอะไรบ้าง ถ้าเลือกไม่ถูก ไม่รู้จะเลือกยังไง ปรึกษา iHAVECPU ครับ ที่รามอินทรามีคนคอยดูตลอด ผมเองก็จะไปคอยดูด้วยนะครับ สังเกตดูถ้าผมจะ ถ้าลูกค้าไปเองถ้าเจอผมเองผมก็ยินยินยินดีที่จะจัดจัดสเปคให้ แล้วก็ช่วยแนะนำอันไหนจำเป็นบอก อันไหนไม่จำเป็นก็บอก อันไหนอยากใส่ใส่ อันไหนไม่อยากใส่ก็ไม่ติด แล้วแต่ลูกค้าต้องการ ผมจะแนะนำในสิ่งที่ผมเข้าใจ สิ่งที่ผมมีประสบการณ์มานั่นเองนะครับ ฝากไว้ด้วยฮะ เดี๋ยวผมไปรามอินทราก่อน จนกว่าเราจะพบกันใหม่ตอนบ่ายๆนี้ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ